สวัสดีครับ คลิปนี้นี่ก็มาเริ่มต้นด้วยเรื่องของศึกยูฟ่าเนชั่นลีกนัดที่สองนะครับ Quarter Final Leg ทู ครับ เกมแรกนี่ต้องบอกนะครับว่ามีคู่พลิกล็อกพอสมควรนะครับ ทั้งสี่คู่นี่ก็แหมถ้าจะว่าไปแล้วก็มีเยอรมันทีมเดียวอะนะครับที่ดูเหมือนว่าจะทำผลงานได้น่าประทับใจที่สุดครับในขณะที่ทีมดังอื่นๆเนี่ยโอ้สถานการณ์ดีค่อนข้างจะย่ำแย่ทีเดียวครับ เยอรมันพบกับอิตาลีนะครับทุกคู่เนี่ยเตะกันค่ำคืนนี้นะครับตีสองสี่สิบห้านาทีครับตามเวลามาตรฐานนี่ก็คือวันจันทร์เนี่ยครับตีสองสี่สิบห้า เยอรมันพบกับอิตาลีเกมแรกนี่เยอรมันเอาชนะมาแล้วนะครับด้วยสกอร์สองประตูต่อหนึ่ง คู่ชนะของคู่นี้นี่ก็จะไปเจอกับคู่ชนะระหว่างทางด้านทีมชาติโปรตุเกสกับเดนมาร์กซึ่งเกมแรกต้องบอกนะครับว่ามหาพลิกล็อกเลยแหละเดนมาร์กนี่เอาชนะโปรตุเกสไปได้หนึ่งประตูต่อศูนย์นะครับจากลูกยิงของทางด้านราสมุสฮอยลุน อีกคู่หนึ่งนะครับสเปนกับเนเธอร์แลนด์นะครับคู่ชนะของคู่นี้ก็จะไปเจอกับคู่ชนะของทางด้านทีมชาติฝรั่งเศสกับโครเอเชียครับ ในสี่คู่นี้นี่ฝรั่งเศสงานหนักที่สุดนะครับที่พูดถึงบิ๊กทีมนะเกมแรกแพ้โครเอเชียมา สองศูนย์ นี่กลับมาเล่นในบ้านถึงแม้ว่าสถานการณ์จะดีกว่าก็จริงนะครับแต่ว่าโอ้จะกลับมาได้จริงหรือเปล่าครับ สองศูนย์ นี่มันก็ค่อนข้างจะขาดพอสมควรทีเดียว ออปต้ามองยังไงครับออปต้านี่มองว่า เจ้าบ้านนะครับมีโอกาสที่จะชนะสูงมากๆครับหกสิบกว่าถึง เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ นี่อยู่ในเรทนี้ด้วยกันทุกคู่เลย เยอรมันกับอิตาลีอาจารย์ก็ยังคงเชื่อมั่นนะครับในทีมชาติเยอรมันนะครับว่าจะสามารถเอาชนะอิตาลีไปได้อีกครั้งหนึ่งเยอรมันยุคใหม่นะครับโปรตุเกสกับเดนมาร์กครับ เกมแรกนี่พลาดท่าพลิกล็อกมานะครับสำหรับทีมของคริสเตียโนโรนัลโดเกมนี้กลับมาเล่นในบ้านคาดว่าทีมชาติโปรตุเกสน่าจะสามารถเอาชนะเดนมาร์กนะครับแล้วก็ผ่านเข้าสู่รอบรองชนะเลิศไปได้ก็กะว่าจะเป็นทีมชาติเยอรมันคบพบกับทางด้านทีมชาติโปรตุเกสนะครับรอบรองชนะเลิศสื่อเมืองนอกนี่มั่นใจนะครับว่าเล่นในบ้านดีทีมชาติโปรตุเกสอัดเดนมาร์กเละแน่นอนนะครับ ในขณะที่คู่ของทีมชาติสเปนครับพบกับทางด้านเนเธอร์แลนด์เกมแรกสองประตูต่อสองครับเกมนี้ครับลามิลยามาลกับนิโก้วิลเลียมนี่น่าที่จะสามารถพาทีมชาติสเปนเอาชนะเนเธอร์แลนด์ไปได้นะครับแต่ว่าสกอร์นี่ต้องบอกนะครับว่าสูสีคู่คี่มากๆครับคู่นี้ ส่วนคู่สุดท้าย คู่นี้เนี่ยเราก็คงจะได้เห็นทีมชาติฝรั่งเศสตกรอบว่าล่ะนะครับเจอกับทางด้านทีมชาติโครเอเชียเกมแรกสกอร์มันสองประตูต่อศูนย์นะโอ้ถ้าจะกลับมาได้นี่มันมันยากมากๆนะครับคือสื่อเมืองนอกมองนะครับว่าทีมชาติฝรั่งเศสจะชนะครับแต่ว่าไม่เพียงพอครับกับการที่จะผ่านเข้าสู่รอบต่อไปก็จะเป็นทีมชาติโครเอเชียครับของทางฝั่งของลูก้าโมดริชเนี่ยครับที่จะเอาชนะ mbappe ครับ แล้วก็จะกลายเป็นทางด้านทีมชาติโครเอเชียพบกับทีมชาติสเปนในรอบรองชนะเลิศ แต่รับประกันได้เลยนะครับว่าหลายๆคนอยากจะเห็นทีมชาติฝรั่งเศสเจอกับทีมชาติสเปนนะครับอยากเห็นลามิลยามาลพบกับ mbappe barcelona กับเรอัลมาดริดในเวอร์ชันของทีมชาติครับ แต่เป็นว่ารอบรองชนะเลิศนี่ที่มามองกันนะครับก็จะเป็นทางด้านทีมชาติเยอรมันพบกับทีมชาติโปรตุเกสและก็อีกคู่หนึ่งครับทีมชาติโครเอเชียพบกับทีมชาติสเปนครับ รอบรองรอบชิงนี่นู่นนะครับเตะกันในช่วงต้นเดือนมิถุนายนนะครับ ลุยดิอาสครับนักเตะแนวรุกของทางด้านลิเวอร์พูลกำลังรอคอยโทรศัพท์จากทางด้าน barcelona ครับความฝันของเขาก็คือต้องการอยากจะย้ายมาเล่นให้กับบาร์เซโลนา ยังไม่เคลียร์ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับอนาคตของลุยดิอาสกับทางด้านลิเวอร์พูลครับนักเตะวัย ยี่สิบแปด ปีก็ยังคงถือว่าเป็นอีกหนึ่งขุนพลสำคัญนะครับที่ช่วยให้ทางด้านลิเวอร์พูลกำลังจะคว้าแชมป์พรีเมียร์ลีกในฤดูกาลนี้ครับ ยิงไปแล้วทั้งหมด สิบสาม ประตูนะครับในทุกรายการทุกการแข่งขัน ก็มักจะโดนจับไปเล่นในตำแหน่งศูนย์หน้านะครับบ่อยครั้งในฤดูกาลนี้ครับจริงๆแล้วเขาถนัดที่จะเล่นในตำแหน่งปีกซ้ายซะมากกว่า ลิเวอร์พูลนี่ก็ยังสองจิตสองใจนะครับเพราะว่าแนวรุกนี่พวกเขาก็อยากจะปล่อยดาร์วินนูเยสด้วยนะครับโชต้าก็ยังไม่แน่นอนนะครับแถมโมฮัมเหม็ดซาร่าอีกคนนึงแม่ทีนี้ถ้าปล่อยพร้อมๆกันเนี่ยมันมันก็น่าหวาดเสียวเหมือนกันนะแล้วแต่ว่าลิเวอร์พูลฤดูกาลหน้านี่ก็น่าจะมีการเปลี่ยนแปลงค่อนข้างจะเยอะทีเดียวนะครับในหลายๆตำแหน่งเลยแหละ มูโนเดอพอร์ติโวนะครับได้ออกมาระบุว่าแหล่งข่าวใกล้ชิดกับทางด้านดีอาร์สครับออกมาระบุนะครับว่าดีอาร์สเนี่ยกำลังรอดู barcelona อยู่นะครับว่า barcelona นี่จะมีการยื่นข้อเสนอให้กับลิเวอร์พูลในการขอซื้อตัวเขาหรือเปล่าในซัมเมอร์นี้ความฝันของเขาก็คือการย้ายมาเล่นที่แคมป์นูครับ ดิอาร์สนี่คือจะรอไปเรื่อยๆนะครับคือยังไม่ได้กำหนด deadline อะไรให้กับทางด้าน barcelona ครับ ลิเวอร์พูลนี่ก็ต้องการอยากจะได้ทางด้านอเล็กซานเดอร์อิแซกจากนิวคาสเซิลซึ่งคนนั้นนี่ราคาค่าตัวนี่เกินหนึ่งร้อยล้านปอนด์แน่ๆเพราะฉะนั้นลิเวอร์พูลที่จะต้องขายนักเตะบางคนออกจากทีมนะครับเพื่อจะเอาเงินตรงนั้นเนี่ยมาซื้อทางด้านอเล็กซานเดอร์อิซักแต่ว่าก็ไม่ใช่เรื่องง่ายเหมือนกันครับ มีทีมในซาอุก็ต้องการอยากจะได้ทางด้านดิอาซด้วยนะครับพวกเขาพร้อมที่จะ up ค่าเหนื่อยให้กับดิอาซชิดที่เรียกว่า barcelona นี่ไม่สามารถจะให้ได้แต่ในเมื่อความฝันของดิอาซก็คืออยากจะมาเล่นให้กับบาร์เซโลนาเพราะฉะนั้นเขาจะรอคอยข้อเสนอของทางด้าน barcelona ก่อนครับถ้าหาก barcelona ไม่สามารถจะยื่นข้อเสนอให้เขาได้เขาก็ค่อยพิจารณานะครับว่าจะเอายังไงครับจะอยู่กับลิเวอร์พูลต่อหรือว่าจะย้ายไปเล่นให้กับทีมอื่นครับ ลิเวอร์พูลนี่ยังไม่ยอมแพ้นะครับในเรื่องของทางด้านโรดิโก้ครับ นี่ก็มาจากทางด้านคอชออฟไซด์ครับโดยมีการระบุนะครับว่าลิเวอร์พูลพร้อมครับที่จะยื่นข้อเสนอมูลค่าราวๆหนึ่งร้อยยี่สิบล้านยูโรให้กับเรอัลมาดริดในการที่จะดึงซุปเปอร์สตาร์อย่างทางด้านโรดิโก้ไปแทนที่ของโมฮัมเหม็ดซาลาห์ครับแหมก็เรียกว่ามีการเคลื่อนไหวเยอะทีเดียวนะครับสำหรับทางด้านลิเวอร์พูล โมฮัมเหม็ดซาลาห์นี่สื่อค่อนข้างจะมั่นใจนะครับว่าคงจะไม่มีการต่อสัญญาฉบับใหม่กับทางด้านหงแดงครับเพราะฉะนั้นก็ต้องมีการเตรียมครับ ในการที่จะมาหาคนที่จะเข้ามาแทนโมซาลาห์นี่ไม่ใช่เรื่องง่ายนะ สี่สิบสาม เกมนี่ยิงไป สามสิบสอง ประตูกับอีก ยี่สิบสอง แอสซิสต์นะครับ ทั้งๆที่อายุ สามสิบสอง ปีเนี่ยก็เรียกว่ายังอยู่ในช่วงพีคอยู่ ในเมื่อจะเสียนักเตะระดับสุดยอดออกไปก็ต้องหานักเตะระดับสุดยอดคนใหม่เข้ามาแทนที่ครับ ก็มองมาที่ทางด้านโรดิโก้นี่แหละ แต่ว่าแหมมันไม่ใช่เรื่องง่ายครับ เพราะว่าตัวของโรดิโก้เองก็ดูเหมือนว่าไม่ต้องการอยากจะย้ายออกจากทางด้านเรอัลมาดริด liverpool มองว่าทางฝั่งของโรดิโก้นี่คือเล่นตรงไหนก็ได้นะครับ ในตำแหน่งแนวรุกครับ เล่นปีกก็ได้ แล้วก็สามารถที่จะดันเล่นเป็นศูนย์หน้าตัวเป้าก็ได้ด้วยนะครับสำหรับนักเตะวัย ยี่สิบสี่ ปีครับ แต่บอกไว้เลยนะครับว่าโอกาสที่ทางด้านโรดิโก้จะย้ายไปเล่นให้กับ liverpool นี่สื่อเมืองนอกมองว่ายากมากๆครับ เพราะว่าดูเหมือนว่าโรดิโก้นี่ยังไม่ต้องการที่อยากจะย้ายออกจากเรอัลมาดริดในเวลานี้ สัญญาของทางด้านลูก้าโมดริชบ้างนะครับ เจ้าตัวนี่ได้ออกมาระบุนะครับว่าความฝันของเขาก็คือต้องการที่อยากจะ retire กับเรอัลมาดริดครับ สามสิบเก้า ปีนะ จริงๆแล้วคือเขาต้องการที่อยากจะต่อสัญญากับเรอัลมาดริดต่อไปนะครับ อีกสักหนึ่งฤดูกาล แล้วหลังจากนั้นนี่ก็ค่อยมาว่ากัน เขาบอกนะครับว่าเขายังไม่รีบร้อนนะครับ เรื่องของสัญญาฉบับใหม่ฤดูกาลนี้ยังอีกยาวนานครับ ยังมีอีกหลายเกมที่ต้องลงเล่น เดี๋ยวเราค่อยมาดูกัน แต่ความฝันของผมก็คือ retire ที่เรอัลมาดริด นั่นคือความฝันของผม แต่ว่าอย่างไรก็ตามตอนนี้ผมไม่ได้อยู่ภายใต้ความกดดันแต่อย่างใดทั้งสิ้น เขาให้สัมภาษณ์กับทางด้านเทเลฟุตนะครับ มองตรงนี้นี่รับประกันได้เลยนะครับว่าแฟนบอลของเรอัลมาดริดนี่อยากเห็นสโมสรนี่ยื่นสัญญาฉบับใหม่ให้กับทางด้านลูก้าโมดริชครับ ถึงแม้ว่าบทบาทของเจ้าตัวนี้จะลดน้อยถอยลงนะครับ แต่เมื่อไหร่ก็ตามนะครับที่ลูก้าโมดริชอยู่ในสนามนี่ดูเหมือนว่าเกมของเรอัลมาดริด จะมีความนิ่งเพิ่มมากขึ้นนะครับเรียกว่าจังหวะการจ่ายบอลนะครับ จังหวะเครื่องของเกมต่างๆเนี่ยคือมีนักเตะระดับกึ๋นมหาเทพอย่างทางด้านลูก้าโมดริชอยู่ในทีมนี่ก็ทำให้เด็กๆหลายๆคนเนี่ยเล่นกันได้ง่ายนะครับ และอย่างหนึ่งวิ่ง เก้าสิบ นาทีนี่ไม่มีหมดเลยนะครับ สุดยอดจริงๆครับ ปกติแล้วคือถ้า สามสิบเก้า ปี สี่สิบ ปีเล่นในตำแหน่งมิดฟิลด์เนี่ยรับประกันได้เลยนะครับว่าโหแรงจะวิ่งแรงจะก้าวขาออกนี่คงไม่ไหวครับ ส่วนใหญ่แล้วก็เป็นแค่ตัวสำรองแต่ว่าลูก้าโมดริชไม่ใช่ครับ ออกสตาร์ทเป็นตัวจริงแบบเรื่อยๆครับ แล้วพละกำลังขานี่แหมไม่มีหมดง่ายๆเลยนะนะครับ นี่ไม่ใช่เล่นให้แค่กับสโมสรนะ ทีมชาตินี่ก็ยังเจ๋งเหมือนเดิมครับ ถ้าให้เดานะก็คืออยากจะอยู่กับเรอัลมาดริดต่อนะครับ จนกระทั่งหมดปี สองพันยี่สิบหก แล้วก็เล่น football โลกครั้งสุดท้ายกับทีมชาติโครเอเชียครับ แล้วหลังจากนั้นดีก็น่าที่จะมีการแขวนสตั๊คครับ เอาย้อนกลับไปดูเรื่องของทางด้านโมฮัมเหม็ดซาลาห์หน่อยละกันนะครับ ล่าสุดจากเดวิดออสตินครับ The Athletic เลยนะนะครับ ได้ออกมาระบุว่า แฟนบอลของลิเวอร์พูลยังคงมีความหวังอยู่นะครับ เรื่องที่ว่าซาร่านี่อาจจะมีการตัดสินใจอยู่กับสโมสรต่อไปครับ แต่เขาบอกนะครับว่าตอนนี้ที่เขาได้ข่าวมาก็คือว่าลิเวอร์พูลนี่ก็กำลังพยายามที่จะมีการต่อสัญญาฉบับใหม่กับโมฮัมเหม็ดซาร่าครับ โดยสัญญาที่ทางด้านลิเวอร์พูลต้องการอยากจะให้ซาร่าเซ็นนี่ก็คือ สอง ปีนะนะครับ คือจะว่าไปแล้วนี่ ถ้าหากลิเวอร์พูลจะไปลงทุนกับนักเตะใหม่ๆนะครับ ก็ต้องเสียเงินเยอะพอสมควรนะครับ อ่ะ ง่ายๆเลย อย่างทางด้านโรดิโก้นี่หนึ่งร้อยยี่สิบ ล้านยูโรนะครับ แล้วก็ค่าเหนื่อยอีกครับ ก็ไม่ใช่ถูกๆนะครับ สู้ดีนี่ เอาเงินตรงนั้นกับค่าเหนื่อยเพิ่มขึ้นให้กับทางด้านโมฮัมเหม็ดซาร่าดีกว่าไหม ประหยัดเงินได้เยอะด้วยนะครับ แล้วแถมโมฮัมเหม็ดซาร่านี่ก็ดูเหมือนว่าจะชื่นชอบกับการใช้ชีวิตที่อังกฤษอยู่แล้วด้วย ไอ้เรื่องที่ว่าไม่สามารถจะ คว้าแชมป์คาราบาวครับ หรือว่าคว้าแชมป์ยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกได้ ตรงนี้ไม่ได้มีการทำให้ทางด้านโมฮัมเหม็ดซาร่านี่รู้สึกหวั่นไหวหรือผิดหวังแต่อย่างใดนะครับ เขายังอยากที่จะอยู่กับทางด้านลิเวอร์พูลต่อไปนะครับ ก็คือการต่อสัญญากับทางด้านโมฮัมเหม็ดซาร่าเนี่ยก็น่าจะเป็นสิ่งที่ดีที่สุดนะครับ และแถมทางด้านเดวิดออสตินก็ยังมีการระบุนะครับว่าไอ้เรื่องที่ว่าจะย้ายไปเล่นให้กับทีมในซาอุหรือกับทางด้านปารีสแซงต์แชร์แมงเนี่ยถ้ามันจะเกิดเนี่ยมันต้องเกิดแล้วนะครับ จะต้องมีการเซ็นสัญญาล่วงหน้ากันแล้ว ไม่ใช่แบบยื้อกันมาแบบโหจนถึงเวลานี้นี่ยังไม่มีความเคลื่อนไหวอะไรแต่อย่างใดทั้งสิ้น แสดงว่าลึกๆแล้วโมฮัมเหม็ดซาร่าเองก็ต้องการที่อยากจะอยู่กับลิเวอร์พูลต่อ เพียงแต่ว่าลิเวอร์พูลเนี่ยจะต้องพยายามหาทางออกที่ดีที่สุดให้กับทางด้านโมฮัมเหม็ดซาร่าให้ได้ครับ ก็ดีที่สุดก็คือขึ้นค่าเหนื่อยให้กับเขาสักหน่อยครับ ก็น่าที่จะโอเคแล้วอ่ะ ปัจจุบันโมฮัมเหม็ดซาร่านี่รับค่าเหนื่อยอยู่ที่สัปดาห์ละ สามแสนห้าหมื่น ปอนด์นะครับ และกลับพบกับ Inside Sports ใหม่ในคลิปหน้านะครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ